ปังปอนด์กับก๊วนเพื่อนมหัศจรรย์ ตอน ป้ายักษ์ผีเสื้อสมุทร
วันนี้พ่อจะเล่านิทานให้ฟังดีไหม เอาเรื่องอะไรดีนะ
ป้ายักษ์
ป้ายักษ์เหรอ อ๋อ พระอภัยมณีสินะ
ป้ายักษ์
ต้องเรียกว่าผีเสื้อสมุทรถึงจะถูกนะปังปอน
ป้ายักษ์
ผีเสื้อสมุทร
ป้ายักษ์ป้ายักษ์
ผีเสื้อสมุทร
ป้ายักษ์
ผีเสื้อสมุทร
เอ๊ะ
ย่าป้ายักษ์
ใครเรียก
ป้ายักษ์
หนีเร็วปังปอนยังจะหัวเราะอีก
อืม
เอ๊ะ เอ๊ะ
อืม
ทำไมวิ่งไม่ไป เย้ย
หนุกจังเย้ยพ่อเล่นคนเดียว
อืม
ว้า
เลย
ยอย่ากินผมเลย ผมมีลูกสองคนต้องเลี้ยง
อืม
ไหนจะหมาอีกหนึ่ง
ขี้โกง
และคุณเมียต้องคอยรับใช้
พ่อเล่นคนเดียวเลย
ไหนจะผ่อนทั้งบ้านทั้งรถ ต้องส่งต้นฉบับให้บก.วิติว่าเราเป็นภูเขาเนี่ย
อืม บ่นอะไร
ค่าเกาเหลาร้านปากซอยก็ยังไม่ได้จ่ายก็
โกง
<laughs> ปอนตามคนมาช่วยพ่อเร็ว
พ่อเล่นคนเดียวเลย
<laughs> ไม่น่าเลยเรา ตายตั้งแต่ยังหนุ่ม รู้งี้หาเมียเพิ่มสักคนก่อนดีกว่า
หืม
<laughs> เอ๊ะเอ๊ะ
พูดปั้มน่ารำคาญจริงๆ
เย้ เฮ้ย เล่นโยนกันอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ยเจ็บชะมัด อ้าว ปังปอน อย่ากินลูกผมเลยนะ เอางี้กินผมแทนละกัน เอ้ย ไม่เอาดีกว่า กินบก.ผมแทน เนื้อเยอะ หนานุ่มลิ้นเชื่อผม
หืม
อ้าวเฮ้ย
วุ่นวายกันจริงฉันไม่ทำอะไรหรอกน่าแค่ยืมปังปอนมาปั่นหูแป๊บเดียวเอง
ยังไม่จบนะน้อยคิดจะให้เจ้านายถูก
ต้องทนฟังอีกนาน
หนุกจังเย้ย
กินเหรอ เฮ้ยแกนี่มัน